ในส่วนของแบบฟอร์มนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับจะต้องรู้เรื่องของปรนะครับแบบฟอร์มเนี่ยสำหรับงานก่อสร้างราคากลางงานก่อสร้างอาคารเนี่ยก็จะมีแบบฟอร์มในการถอดแบบก่อสร้างนะครับ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มที่กำหนดขึ้นเพื่อความสะดวกสำหรับผู้ที่มีหน้าที่คำนวณราคากลาง ให้ใช้ประกอบการถอดแบบในการก่อสร้างอาคาร ซึ่งผู้มีหน้าที่คำนวณราคากลางอาจใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของผู้ที่มีหน้าที่คำนวณราคากลาง นั่นก็คือปรหนึ่งนะครับปรหนึ่งก็คือแบบ แบบฟอร์มการถอดแบบสำรวจปริมาณ ปริมาณงานและวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับซึ่งตรงนี้ขีดเส้นไว้เลยนะครับอาจจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ในที่นี้มันคือ backup sheet นั่นเองซึ่งเป็นแบบฟอร์มปรหนึ่งเนี่ยเป็นแบบฟอร์มที่ใช้ถอดแบบก่อสร้างเพื่อสำรวจและกำหนดรายการปริมาณงานและวัสดุก่อสร้างทั่วไป ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับกับงานคอนกรีตงานไม้แบบงานแบบงานไม้ค้ำยันงานเหล็กเสริมคอนกรีตงานไม้เนี่ยไม่รวมนะครับเป็นอื่นๆนะครับ หรืออาจใช้แบบฟอร์มสำหรับการประมาณราคางานก่อสร้างอาคารต่างๆในงานต่างๆเนี่ยเพื่อหาราคาต่อหน่วยเช่นงานทำประตูหน้าต่างงานเดินท่อเป็นต้นนะครับปรหนึ่งไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นแบบฟอร์มการถอดแบบสำรวจปริมาณงานและวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับซึ่งตรงนี้จะมีหรือไม่มีก็ได้ขึ้นกับดุลพินิจนะครับดุลพินิจแต่มันคือ backup sheet นั่นเอง มาดูปรสองครับปรสองก็จะเป็นแบบฟอร์มการถอดแบบสำรวจปริมาณนะครับสำรวจรายการและปริมาณงานคอนกรีตแน่นอนปรหนึ่งไม่รวมพวกงานคอนกรีตอันนี้ก็จะมารวมนะครับเป็นงานคอนกรีตนะในปรสองงานคอนกรีตงานไม้แบบไม้ค้ำยัน งานเหล็กเสริมคอนกรีตนะครับเป็นแบบฟอร์มเฉพาะที่ใช้สำหรับการถอดแบบก่อสร้างเพื่อสำรวจและกำหนดรายการและปริมาณงานในส่วนของงานที่เรียนนะครับพวกงาน อาร์ ซี ทั้งหลายคอนกรีตแบบหล่อนะครับเหล็กเสริมไม้ค้ำยันนะครับ มาดูปรสามต่อเป็นแบบฟอร์มการถอดแบบสำรวจรายการและปริมาณงานไม้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของงานไม้นะครับเป็นแบบฟอร์มที่ใช้ประกอบในการถอดแบบก่อสร้างเพื่อสำรวจกำหนดรายการและปริมาณงานเฉพาะในส่วนงานไม้นะครับในส่วนของแบบฟอร์มรายการการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคารเนี่ยเป็นแบบฟอร์มรายการคำนวณ ซึ่งผู้ที่มีหน้าที่คำนวณราคากลางต้องใช้ในการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างอาคาร ส่วนจะใช้แบบฟอร์มใดจำนวนกี่แบบฟอร์มขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงสำหรับแต่ละโครงการและงานก่อสร้าง รวมทั้งแนวทางและวิธีการในการออกแบบและจัดทำรายการคำนวณราคากลางของผู้ที่มีหน้าที่ในการทำ หน้าที่คำนวณราคากลางประกอบแบบฟอร์มต่างๆนะครับซึ่งอย่างที่เรียนปรหนึ่ง สอง สาม ไม่บังคับครับไม่บังคับแต่ถือว่าเป็น backup sheet จะดีไซน์ขึ้นมาเองก็ได้นะครับแต่ให้รู้ที่มาที่ไปคือการไล่รายละเอียด นะครับในส่วนของปริมาณงานในส่วนของสามารถที่จะกรอกราคาต่อหน่วยได้นะครับ นะครับราคาต่อหน่วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นส่วนที่บังคับนะครับมาดูที่บังคับนะครับสำหรับงานก่อสร้างราชการก็คือจะเริ่มที่ปรสี่บังคับแล้วปรสี่เนี่ยจะเป็นแบบแสดงปริมาณงานและราคาก็คือ บี โอ คิว นั่นเองเป็นบัญชีแสดงปริมาณงานและราคา เป็นแบบฟอร์มที่สำหรับรวบรวมรายการงานก่อสร้างรวมทั้งปริมาณงานและค่าวัสดุ ครุภัณฑ์และหรือค่าแรงสำหรับแต่ละรายการงานก่อสร้างที่ไม่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายพิเศษตามข้อกำหนด และค่าใช้จ่ายอื่นๆตามที่จำเป็นต้องมีนะครับ อันนี้จะเป็นเฉพาะในส่วนของ direct cost อย่างที่เรียนนะครับ direct cost แน่นอน นะครับ ซึ่งผู้มีหน้าที่คำนวณราคากลางอาจแยกรายการงานรวมทั้งปริมาณงานและค่าวัสดุ ครุภัณฑ์เนี่ยและค่าแรงแต่ละรายการงานเนี่ยรวบรวมไว้ในแบบปรสี่ได้มากกว่าหนึ่งชุดครับ ตามการแบ่งตามกลุ่มงานครับ แบ่งตามกลุ่มงานจะเป็นงาน สถาปัตยกรรม งานโครงสร้าง งานระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ระบบไฟฟ้ากำลังนะครับ งานเครื่องกลประกอบอาคารนะครับ ก็จะแบ่งได้นะครับ ซึ่งในปรสี่แต่ละชุดแต่ละกลุ่มงานเนี่ยจะประกอบด้วยรายการงานก่อสร้าง รวมทั้งปริมาณงาน และอาจจะมีค่าวัสดุครุภัณฑ์และหรือค่าแรงงานสำหรับแต่ละรายการ ซึ่งวัสดุครุภัณฑ์เหล่านี้จะต้องสืบเนื่องกับงานก่อสร้างนะครับ ก็จะเป็นพวกงาน built-in ทั้งหลาย นะครับ เป็นงาน built-in ทั้งหลายหรืองาน interior นะครับ จะรวมอยู่ในรายการนี้ได้นะครับ สำหรับกลุ่มงานนั้นนั้นๆเนี่ยเช่นผู้ที่ทำงานหน้าที่ในการคำนวณราคากลางอาจแยกรายการงานก่อสร้าง รวมทั้งปริมาณงานและค่าวัสดุครุภัณฑ์และค่าแรงแต่ละรายการเนี่ยเป็นชุดของปรสี่ของตัวอาคารนะครับปรสี่ตัวอาคารสำนักงานปรสี่ของงานผังบริเวณ และปรสี่ของงานครุภัณฑ์จัดซื้อนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นครุภัณฑ์สั่งทำก็คือในในในแง่ตรงนี้นะครับตัว เป็นเป็นส่วนของการที่มันสืบเนื่องจากงานก่อสร้างนะครับ สืบเนื่องจากงานก่อสร้าง ในส่วนของการจำแนกแยกรายการงานก่อสร้าง รวมทั้งปริมาณงานค่าวัสดุครุภัณฑ์ค่าแรงงานสำหรับแต่ละรายการเนี่ยเป็นรวมของกลุ่มงานกี่กลุ่มนั้น ผู้นี้ที่มีหน้าที่คำนวณราคากลางควรพิจารณาตามรายละเอียดโครงสร้างข้อเท็จจริงของงานก่อสร้าง และทั้งนี้ขึ้นกับดุลพินิจของผู้ที่มีหน้าที่คำนวณราคากลางนั้นๆครับ มาดูปรสี่พนะครับปรสี่พ นะครับปรสี่พเนี่ยก็เป็นแบบแสดงปริมาณงานและราคาค่าใช้จ่ายพิเศษนะครับ จะต่างกับปรสี่ปกติเป็นปรสี่พนะครับ ซึ่งจะเป็นแบบแสดงรายการปริมาณงานและราคางานสำหรับค่าใช้จ่ายพิเศษนะ บี โอ คิว ที่เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายพิเศษต่างๆ ที่จะต้องมีข้อกำหนดค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นต้องมีในแต่ละรายการ รวมทั้งผลของค่าใช้จ่ายพิเศษตามที่ข้อกำหนด และค่าใช้จ่ายอื่นๆที่จำเป็นต้องมีในแต่ละรายการ นะครับ มีแบบแสดงรายการคำนวณนะครับ เหตุผลความจำเป็น ที่จะต้องมีนะครับ แบบฟอร์มแสดงรายละเอียดและการคำนวณค่า คำนวณและ คำชี้แจงเหตุผล และความจำเป็นที่ต้องมีค่าใช้จ่ายพิเศษตามข้อกำหนด ที่มีแต่ละรายการนะครับ ย้อนกลับไปในส่วนของปรสี่เนี่ยในส่วนปรสี่เนี่ยจะ ส่วนหนึ่งที่เป็นครุภัณฑ์ที่เป็น built-in เนี่ยก็จะอยู่ในปรสี่ตัวอาคาร หรือจะจะแยกเป็นส่วนเฟอร์นิเจอร์ built-in หรืองาน interior ซึ่งคาบเกี่ยวกับงานก่อสร้างหลัก นะครับซึ่งตรงนี้นะงานก่อสร้างหลักแน่นอนว่าจะมีการคิดในเรื่องของ Factor F ได้นะครับจะรวมเวลาคิดราคาก่อนจะมารวมของคุรุภัณฑ์ถ้าเป็นคุรุภัณฑ์ในส่วนปรสี่จัดซื้อเนี่ยก็จะเป็นคุรุภัณฑ์ที่เป็นการสั่งซื้อเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหลายนะครับซึ่งตรงนี้ในการคิดจะไม่รวม Factor F จะใช้เรื่องของ แวต เฉพาะ แวต อย่างเดียวนะครับซึ่งตรงนี้จะต้องแยกรายการเดี๋ยวจะมาอธิบายในรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ในส่วนของปรห้าปรสี่ผ่านแล้วนะครับปรสี่ก็ประกอบด้วยปรสี่ก่อสร้างปรสี่เรื่องของค่าใช้จ่ายพิเศษพอนะครับแล้วก็ปรห้ากนะครับปรห้ากก็เป็นแบบสรุปค่าก่อสร้างค่าต้นทุนงาน เป็นแบบฟอร์มสรุปค่าก่อสร้างเฉพาะกลุ่มงานที่ถอดแบบคำนวณราคาในส่วนต้นทุนราคางาน โดยใช้ใบป่าหน้าเป็นแบบปรสี่ที่คำนวณราคาต้นทุนในราคาทุนแต่ละชุดครับแน่นอนครับต้องเป็นราคาทุน นะครับถึงจะมาคำนวณเพราะมันจะต้องมีการเอาไปคูณกับ factor F นะครับ สรุปค่าขนาดและ ขนาดและเนื้อที่ของอาคารและค่าเฉลี่ยต่อตารางเมตรเพื่อระบุในปรห้ากนี้นะครับซึ่งขนาดของพื้นที่หรือเนื้อที่อาคารหรือพื้นที่ใช้สอยเนี่ย จะคิดเท่ากับนะครับในหน้าสิบนะครับพื้นที่ที่อยู่ภายในส่วนของแนวผนังหรือแนวผนังก่อโดยรอบนะครับบวกกับเศษหนึ่งส่วนสองของพื้นที่ที่มีหลังคาคลุมแต่ไม่มีแนวผนังหรือผนังก่อโดยรอบนะครับอันนี้ก็จะการคิดพื้นที่ ใช้สอยจากสูตรนี้นะครับเขาก็จะคิดพื้นที่แนวผนังก่อบวกด้วยครึ่งหนึ่งของพื้นที่ที่เป็นหลังคาคลุมแต่ไม่มีแนวผนังนะครับ ซึ่งเมื่อได้ค่าเฉลี่ยต่อตารางเมตรก็คือเป็นมูลค่าที่เราคำนวณได้นะครับเป็นมูลค่าที่คำนวณได้ในปรห้าเนี่ยนะครับปรห้าที่ว่าเนี่ยนะครับ เป็นมูลค่าหรือค่าก่อสร้างตามรายการที่สรุปในปรห้ากเนี่ยจะหารด้วยขนาดพื้นที่ดังกล่าวนะครับก็จะได้เป็นราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่งหมายเหตุเนี่ยการคำนวณพื้นที่ใช้สอยหรือขนาดของพื้นหรือเนื้อที่อาคารสำหรับงานก่อสร้างอาคารดังกล่าวนั้นอาจจะแตกต่างกับการคำนวณที่ใช้สอยเพื่อการขออนุญาตปลูกสร้างนะครับอาจจะแตกต่างกัน หรือเพื่อการออกแบบในการกำหนดคุณสมบัติของผู้ออกแบบทางวิชาชีพและอาจมีความแตกต่างกันในการคำนวณพื้นที่ใช้สอยหรือที่ใช้สอยในอาคารในส่วนงานภาคเอกชนหรือผู้สนองราคาก็จะแตกต่างกันแต่เราต้องใช้สูตรนี้ในการคำนวณเพื่อหาค่าเฉลี่ยต่อตารางเมตรออกมานะครับ อันนี้เป็นส่วนของสรุป ค่าใช้จ่ายที่เป็นส่วนของค่างานต้นทุนนะครับปรห้าก มาดูปรห้าข ก็จะเป็นแบบสรุปค่าครุภัณฑ์จัดซื้อก็จากปรสี่ที่ว่านะครับก็จะเป็นแบบสรุปค่าก่อสร้างเฉพาะกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องกับครุภัณฑ์จัดซื้อและครุภัณฑ์อื่นๆครับก็จะเป็นพวก สั่งซื้อทั้งหลายพวกลอยตัวนะครับซึ่งต้องคำนวณราคาผู้ผลิตหรือผู้แทนจำหน่าย โดยใช้ใบเป็นใบปะหน้าแบบปรสี่ ของครุภัณฑ์จัดซื้อและครุภัณฑ์อื่นๆที่คำนวณในราคาของผู้ผลิตหรือตัวแทนจำหน่ายแต่ละชุดนะครับ ในส่วนของปรหกสุดท้ายนะครับปรหกสุดท้ายเนี่ย เป็นแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้างอาคารครับเป็นแบบฟอร์มที่ใช้รวบรวมค่าก่อสร้างของทุกส่วนงานนะครับ ก็คืองานและกลุ่มงานต่างๆในส่วนของค่างานต้นทุนครุภัณฑ์จัดซื้อและค่าใช้จ่ายพิเศษอื่นๆถ้ามีนะครับตามข้อกำหนดมารวมสรุปอยู่ในปรหกนี้และเมื่อรวมยอดค่าก่อสร้างของทุกส่วนงานทุกกลุ่มงานแล้วก็จะได้ค่าก่อสร้างหรือราคากลางงานก่อสร้างอาคารของทั้งโครงการครับ ซึ่งแบบปรแบบฟอร์มทั้งหกแบบฟอร์มดังกล่าวเนี่ยในรายการคำนวณราคากลางเนี่ยงานก่อสร้างผู้ที่มีหน้าที่คำนวณราคากลางจะต้องกรอกแบบฟอร์มข้อมูลและรายละเอียดอื่นๆที่ผู้มีหน้าที่คำนวณราคากลางจะได้กำหนดและจัดทำขึ้นเอง ตามข้อกำหนดก็คือปรที่ต่ำกว่าสี่ลงไปอ่ะหนึ่ง สอง สามเนี่ยจัดทำขึ้นเองได้ครับ เพื่อให้มีที่มาเรื่องของตัวเลขรายละเอียดปริมาณงาน นะครับเรื่องของค่าวัสดุมวลรวมปริมาณวัสดุมวลรวมต่างๆซึ่งเป็นไปตามหลักเกณฑ์การคำนวณราคากลางที่ประกอบด้วยรายการคำนวณนะครับสำหรับรายการการคำนวณราคากลางงานก่อสร้างด้วยแบบฟอร์มรายละเอียดที่จัดทำขึ้น ในการสืบราคาวัสดุครุภัณฑ์การคำนวณ factor F นะครับก็จะมีปรหนึ่ง สอง สามนะซึ่งปรหนึ่ง สอง สามเนี่ย จัดทำไว้ด้วยซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่จะเลือกใช้หรือไม่อยู่ที่ดุลพินิจนะครับ แต่ว่าจะต้องมีรายละเอียดในการจัดทำตัวเรื่องของรายการคำนวณราคากลางนะครับซึ่งถ้าดูจากแบบฟอร์มเนี่ยในหน้าสิบเอ็ดนะครับในหน้าสิบเอ็ดของเอกสารเนี่ยทั้งหมดสองร้อยแปดสิบสองแผ่นนะครับก็จะพยายามหยิบไฮไลท์ไฮไลท์มาให้พวกเราดูในหน้าสิบเอ็ดเนี่ยก็จะเป็นแบบฟอร์มปรหนึ่งนะครับซึ่งไม่บังคับนะครับ สามารถไปออกแบบขึ้นมาเองเนี่ยกำหนดเป็นลำดับงานกลุ่มงานราคาต่อหน่วยหน่วยงานจำนวนเงินนะครับ ก็อาจจะมีอ้างอิงแบบสถานที่ก่อสร้างชื่อโครงการเจ้าของผู้ที่ถอดแบบคำนวณราคากลางโดยใครนะครับเป็นแบบฟอร์มการถอดราคาสำหรับวัสดุก่อสร้างทั่วไปในปรหนึ่งหน้าสิบเอ็ดนะครับปรสองเนี่ยก็จะเป็นพวกงาน อาร์ ซี นะครับพวกงานคอนกรีตไม้แบบแบบค้ำยันเหล็กเสริมคอนกรีตนะครับก็จะลงรายละเอียดนะครับลงรายละเอียดถึงว่าลำดับงานรายการเท่าไหร่คอนกรีตกี่ลูกบาศก์เมตรไม้แบบกี่ตารางเมตรไม้ค้ำยันกี่ต้น เหล็ก เหล็ก round bar นะครับหรือ deform bar ที่เป็นเหล็กข้ออ้อยนะครับ กี่เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้อง convert เป็นกิโลกรัมต่อนะครับเพราะว่า น้ำหนักเหล็กเนี่ยมันจะเป็นกิโลกรัมต่อเมตรอยู่แล้วนะครับก็สามารถ convert ได้ในตัวปรสี่ต่อไปหรือ บี โอ คิว นะครับในปรสามก็จะเป็นแบบฟอร์มการถอดปริมาณสำรวจรายการปริมาณงานไม้นะครับถ้ามีงานไม้ก็ต้องถอดออกมานะครับ มีลำดับรายการเช่นเดียวกันนะครับมีชนิดของไม้ขนาด ของไม้ที่เป็นนิ้วความยาวนะ จำนวนแล้วก็เป็นปริมาตรลูกบาศก์ฟุตนะครับลูกบาศก์ฟุตหน่วยของไม้นะครับเป็นลูกบาศก์ฟุต ส่วนของปรสี่เนี่ยครับก็จะเป็น บี โอ คิว แล้วครับหน้าตาก็จะเป็น บี โอ คิว แล้วอันนี้เป็นบังคับนะครับ จะต้องในการทำราคากลางงานก่อสร้างราชการจะต้องมีปรสี่แบบแสดงปริมาณงานและราคางานนะครับซึ่งก็คือบัญชีนั่นแหละบัญชีแสดงปริมาณงานและราคางานนั่นเอง ก็จะมีหน้าตาเป็นลำดับงานรายการงานจำนวนก็คือปริมาณงานหน่วย นะครับค่าวัสดุราคาต่อหน่วยก็รวมเป็นราคาราคาของค่าวัสดุรวมนะครับ ค่าแรงงานต่อหน่วยก็จะเป็นจำนวน ค่าแรงงานรวมของแต่ละหัวข้อหรือรายการงานนะครับแล้วก็รวมเป็นค่าวัสดุและแรงงานในแต่ละรายการแล้วก็มีช่องหมายเหตุนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ต้องมีการกรอกนะครับรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนะครับ มาดูปรสี่พนะครับก็จะเป็นปรสี่พิเศษ นะสำหรับงานพิเศษต่างๆก็จะมีการคำนวณมีเรื่องของลำดับงานรายการ จำนวนหน่วยนะครับค่าใช้จ่ายโดยรวมนะเป็นค่าก่อสร้างรวม นะครับซึ่งในส่วนของงานปรสี่พิเศษเนี่ยก็จะคิด คิดเป็น แวต นะครับคิดเป็น แวต นะครับเป็นงานที่เกิดขึ้นแล้วคิดเป็น แวต ซึ่งก็จะรวมเป็นค่าใช้จ่ายพิเศษตามข้อกำหนดทุกรายการนะครับ ส่วนของการคำนวณ ในเรื่องของเหตุผลความจำเป็นนะครับสืบเนื่องจากปรสี่พเนี่ยก็จะต้องมีการอธิบายเหตุผลความจำเป็นที่ต้องมีค่าใช้จ่ายพิเศษตามข้อกำหนดนะครับเดี๋ยวช่วงท้ายจะบอกว่ามีอะไรเป็นค่าใช้จ่ายพิเศษบ้างนะที่ที่ยอมให้ได้นะครับที่จะต้องเกิดขึ้นสำหรับงานบางลักษณะ นะครับจะมีตัวอย่างให้ดูนะครับ ในการคำนวณนะครับก็จะต้องมีมีการคำนวณค่าใช้จ่ายจำนวนหมายเหตุนะครับแล้วก็คิดเป็น แวต นะครับเป็นค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม จะไม่มี Factor F เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะได้ปรห้านะครับปรห้าเนี่ยก็จะแยกแต่ละกลุ่มงานแล้วครับ กลุ่มงานต่างๆแยกเป็นกลุ่มอาคารนะครับ นะครับอาคารอาจจะมีอาคารหลายกลุ่มมีอาคารหลายอาคารก็จะมีอาคาร A อาคาร B อาคารกอาคารขอว่าไปกลุ่มงานนอกอาคารนะครับแล้วแต่อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของผู้คำนวณราคากลางนะครับก็จะมีต้นทุนงานออกมาแล้วก็มี Factor F ที่จะต้องแยกกลุ่มงานให้ชัดเจนนะครับ นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีเงื่อนไขใน Factor F ครับมีเงินล่วงหน้ากี่เปอร์เซ็นต์ เงินประกันผลงานมีหักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ต้องดูอัตราเงินดอกเบี้ยเงินกู้ณขณะนั้นนะครับแล้วก็ แวต ภาษี แวต ซึ่ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ณปัจจุบันนะครับใช้มานานแล้วนะครับ แวต ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดในอยู่ในปรห้าแล้วก็แนบมาตามแบบปรสี่ที่แนบมากี่แผ่นกี่หน้าก็ว่ามานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องทราบเรื่องของขนาดพื้นที่ พื้นที่นะครับก็คือพื้นที่ในการคำนวณเนี่ยจะต้องทราบตารางเมตรซึ่งพื้นที่ตรงนี้ก็อย่างที่เรียนนะครับอย่างที่บอกก็คือการคำนวณในเรื่องของพื้นที่ที่อยู่ภายในอาคารใช่ไหมครับแล้วก็รวมส่วนของครึ่งหนึ่งที่อยู่ภายใต้หลังคาคลุมแต่ไม่มีส่วนของผนังนะครับไม่มีผนังโดยรอบ นะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนของการคำนวณนะครับ พอคำนวณได้ปุ๊บ ได้ราคากลางมาแล้วนะครับ ก็เอามาหารนะก็ได้เป็นราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตร เป็นบาทต่อตารางเมตรนะครับ ก็จะมีการลงชื่อประธานกรรมการกำหนดราคากลางกรรมการนะครับ แล้วก็จะมีแบบในปรห้าขอไข่นะครับ เป็นแบบสรุปค่าครุภัณฑ์จัดซื้อนะครับ นะครับ อันนี้เป็นครุภัณฑ์จัดซื้อก็จะคิดแวตเช่นกันนะครับ จะไม่รวมในก่อสร้าง นะครับ เป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวทั้งหลายนะครับ เก้าอี้เตียง หรือถ้าเป็นพวกอุปกรณ์โสตทัศน์ต่างๆนะครับ เครื่องขยายเสียงอะไรพวกนี้ครับ จะอยู่ในส่วนของค่าครุภัณฑ์จัดซื้ออยู่ในหมวดปรห้าขอ ก็สุดท้ายเนี่ยจะได้ปรหกนะครับ เนี่ยปรสาม สี่ ห้า แล้วก็มาหกนะฮะหกก็เป็นสุดท้ายแล้วครับ หกเนี่ยก็คือจะเป็นแบบสรุปราคากลางงานก่อสร้างอาคารนะครับ ก็จะรวมแบบปรสี่ ปรห้าที่แนบมาด้วยว่ามีจำนวนกี่ชุดนะครับ ตัวนี้เหมือนเป็นขมวดปมสุดท้ายนะปรห้า จะมีแต่ละกลุ่มงานค่าก่อสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็รวมเป็นราคากลางงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็ต้องกรอกเป็นตัวอักษรด้วยนะครับ ตัวอักษรตัวเลขต้องตรงกันนะครับ